กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคน สมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย แม่ต้าพาน้องคิดมาหาเขียด หาเขียดหาหน่อไม้ เอาเบิดทุกอย่างที่กินได้ หัวเขียดทรายเบิ่งก่อน มาแกงใส่กับหน่อไม้ หน่อไม้แม่ต้าเอาอยู่พาย กอพายของแม่ต้าเอง นี่ เลย แหนงมัน ใกล้จะพอแกงแล้ว หาเลาะตื่ม บ่มีบ่น้องคิดเด่น อ้าว หากะพากันลงมา มาหาเขียดนำกันเด้อพี่น้อง หาเขียดหาหน่อไม้ เปลี่ยนเมนูก่อนพี่น้องเอ้ย ปะสวนลงมา จะหากินหยังบ่จักนะหา คันบ่หาเขียดหาหน่อไม้สิไปหาหยังกินน่ะ เอาของ ตั้งไว้ข้างๆ โอ้ย หัวเขียดทรายมาแกงใส่หน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย น่ะ เขียดทรายยามเนี่ยมันๆ ได้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาหาเขียดนำกันเด้อ อยู่ห้วยอยู่ฮ่อง ห้วยโมงนี่แหละ สายห้วยโมง หมานหรือบ่หมานให้มาลุ้นกัน มามื้อแรกพี่น้องเอ้ย มื้อแรกแหกหมานมื้อนี้ บ่ได้มาแต่เหิงแล้วแหละ คาแต่นำฮั้วนำสวน แล้วก็มื้อนี้น้องคิดพักโรงเรียนก็เลยชวนน้องคิดมา นี่แหละน้ำห้วยก็แห้งไวปีนี้
พ้ออีกแล้วป้าลุง หน่อบักใหญ่เลย
ยามแล้งมันก็หน่อใหญ่แท้ หน่อใหญ่ อุ้ย
อุ้ย กระดัน
แข็งแท้นี่เนาะ มันตายแล้วบ่นี่ โอ้ย มันแข็ง ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้ย ได้อีกแล้ว มันเบิดน้ำมากิน
อื้อหือ หน่อบักใหญ่ปะลูกขึ้นมาผัดได้แต่ปลายมัน
แข็ง
คักหลาย
ผักหลาย มันแข็งเด้ มันบ่มีน้ำกิน
เอามาหด
ไปเบิ่งก่อน
บ่ได้ แม่ต้าต่อขัวเขียดทรายเบิ่งปะลุง เขียดน้อยสิเอาบ่
นี่ ได้เขียดทรายสามโต โพดว่ามันอึด พากันมาขุดปูนาพี่น้องเอ้ย ขุดปูนาอยู่ผายแม่บ่ลุง นี่ก็สิเมือแกงหน่อไม้นี่แล้ว
บ่ได้เขียด
ไปหาเขียดก็บ่ได้เขียด ได้แต่ปู นี่ ปู 10 ปลายโต สิเมือแกงใส่หน่อไม้ ไปไปไป เมือนำกันพี่น้อง แล้วน้องคิดนะ ป้าโต จักอิ่มยังมาจนเอื้อม <laughs> คนนั้นไปหากินเนี่ยจักอิ่มไปชัง
นั่งกินหมากยม
โอ้ นั่งกินหมากยมบ่ บ่แม่นเบิด บ่แม่นเบิดอันถุงหนึ่งเด้อบ่หมากยมนะ
ก็บักหลาย
ฮะ
นี่เด้
<laughs> จนหมากยมจนสิเบิดอันนั้นถุงหนึ่ง ไปเมือนำกันพี่น้องเอ้ย มาแต่ห้วยพุ้นแหละ หาหน่อไม้ เขียดน่ะบ่ได้ อึด เขียดน่ะ คนหากระดักกระโดะ คนหาหลาย มาฮอดเลยพี่น้อง นี่หน่อไม้เฮา สิแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง อันนี้กับแกล้ม หมากบวบ กับปูนา นี่ ปูนากับน้องขีดถอก อันล่าง ดังไฟ น้องขีดดังไฟ เกมต้มหน่อไม้แกง เดี๋ยวสิปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ปอกหน่อไม้ต้มแกงก่อน ก่อนจะมาดังไฟเด้อ ขีดเด้อ มาเขาเมื่อพ่อ หน่อไม้ใส่หมากบวบอีกแล้ว มาเลยพี่น้องเอ้ย หมากบวบเฮาอยู่นี่แหละ หดเหง้ามันไว้ พอได้กิน พอได้ซื้อ ยังก็มีแต่ซื้อ โอ้ บ่ไหว มา มา คิดมา ดังไฟ ดังไฟมาปอก เน็ตได้เน็ต มา มา มาปอกหน่อไม้นี่ โอ้ยลมอีกแล้ว เอาปลูกฮักกับไฟแหน่ลงมาอีกแล้ว โชคดีเด้
นอนดูโทรศัพท์
อยู่กับไผอยู่หัน
ฮะ
อยู่กับไผ
เดียว
อย่างมาลูกมาพักกันแยง แยงดิบ
อ่ะเขียด
แต่นั่นแรกเขียนทางผิด
ฮะ
แต่นั่นแรกเขียด
วัดเท่านี้
อืม
อันไปหาเขียดนะ วู้ มาหลายตายเถอะ วู้ทุก
คนละโต้ก็ยังบ่ทอด
กินทอด กินอยู่3 มื้อกับบ่เบิด เอาไปไปไปโอ้ยหน่อยไป
กินมือละโต กินมือละโต
สี่มื้อพอดี
ช้ำ สี่โต
สี่โต
ไปเขียดสี่โต
โตละมื้อ อ่ะมันบ่มีบ่
มันมี
สิไปหากะสิยอมเสียสละไป กินจ้ะ
คนหาแป้นหมดใบไม่ต้องกวาดโฮมกันเบิด
ลองเขียดกับบ่มี
จังแรก
เขียดมันก็ตัวใหญ่ใหญ่
มันบอกเป็นยัง
เขากำลังเห็นเฮือนเฮาหกเบิ่งเขียดเผื่อเขียดมาอยู่
อ้าวไปละ
มันบอกเป็นยังบ่ มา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 ขอ มาไว้ใส่ โอ้ย ควันไปใส่
ยังไม่ตื่นมั้ง
โอ้
แต่เช้ามายังไม่เห็นเลย
โห
เช้ามายังไม่เห็นจะเคยไปใส่หนาจะยังไม่ตื่น
หายมาไว้
ยังไม่เห็นใครมา
เม็ดที่ยังบ่เป็นหลับ
ยังไป ไปยังทำไปบ่
แล้วนอนว่าเม็ดนา
แล้วเหาะแล้วน่าจะชมแบบนี้
แต่เสาบ้านมันก็เหาะแล้ว
คิดก็มีแน่สิว่ามันฟังคิด มีอะไรจะมาอวดเธอ มาเล่าให้เธอฟัง
มีผู้บ่าวบ่
บ่มี หน้าอย่างเราที่เราจะมีผู้บ่าว ไม่มีใครเอาจ้า
อะไร มันคบกันเหรอ
ใคร อย่าเพิ่งพูดสิ เพิ่งพูดตอนนี้สิ ใช่เธอ
เขาก็บ่มีมา
เด้ในกระสอบแดงนั่น
จับนี่ เอาหน้าเขาหน้ากระสอบมาเนาะ อะไร
ฮะ
หน่อไม้ออกแต่หน้าคนพายเขา หน่อไม้ไม่ได้แต่หน้าคนพาย
คิดทำไมเอาอีกกดพาย
พอ
กดพายกับน้ำไม้
บัวเนี่ยปลูกก็หน่อไม้
คุดน้องก็ได้กินหน่อไม้
เอาไปขุด เอาอยู่ก้นพาย
ที่คุณ
จกน้องก็ได้กินหน่อไม้ ตัว
มันอยากไม่ซ่อนกับส่วนคือไปเยอะ
ดอกบัวยังมีอยู่
มีแมงซอนบ่ ดอกบัวใส่
แน่นอนไม่ใส่
น้องเลย
น้อง
เออ เอามันมาแต่ใส่ดอกบัว
มันเคยเกิดกูปีกูปี
ลายบ่ ไอแยมน้องอยากได้ดอกบัว
สองเหงาไม่ได้เหงาใหญ่
ไอแยมน้องอยากได้ดอกบัว อยากได้ดอกนั้นอยากได้ดอกนี้
ดอกใด เออเดี๋ยวลงในน้องไปดอกกระซีให้เบิ่ง
เดินลงหอด
สิ สิจนทอดทำนี่ ขึ้นมาฮะ
ยังบ่เอาคือนายสิ ให้บักอะไรไปเอาโอ้กูมาดิ
จบเลย คือแบบว่า บอกให้สิ
อย่าปาก
บอกเห็นสิ
อย่าปาก
แม่ก็สิให้เบิ่งซะ
พอแล้ว แม่ พอแล้ว
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากส่งกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องสบายดี